ก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับผมตามชื่อคลิปที่ได้เขียนไปนะครับว่าตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มันมีการเปลี่ยนแปลงกับคนใหม่คือง่ายผมเปลี่ยนแฟนนะทุกคนผม ขอโทษว่ะผม ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าผมขอโทษนะครับที่ทำให้อะไรหลายๆอย่างมันแย่แล้วก็อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีไปไหนนะครับผมอยากจะให้ทุกคนอยู่เพื่อให้รู้ว่าคนใหม่ของผมคือใครแล้วก็หน้าตาเป็นยังไงชื่ออะไรอะไรเงี้ยโอเคนะผมจะเปิดตัวเลย เธอ เข้ามา เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสีน้ำนะครับผมโอ้โหคือหายเจ็บว่ะหายกันไปพักใหญ่กับการถ่ายคลิปแบบนั่งพูดในห้องคนเดียวแบบนี้คือรู้สึกแปลกๆกันนะเพราะว่าปกติผมจะชอบการแบบออกไปถ่าย vlog แบบข้างนอกเฟี้ยวๆคนเดียวก็ คือแบบชอบแบบนั้นมากกว่านะแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรครับผมวันนี้อยู่ในกล้องแบบนี้ก็รู้สึกว่าอบอุ่นดีได้แบบนั่งพูดนั่งคุยกับทุกคนอะไรเงี้ยเนาะโอเคครับผมทุกคนได้เห็นชื่อคลิปไปแล้วซึ่งผมอยากจะพูดให้ทุกคนฟังเลยว่าเอาจริงแล้วเนี่ยผมก็แอบเสียใจที่ผม ต้องเรียกทิ้งคนคนหนึ่งไปนะเพราะว่าแบบ ในสิ่งที่มัน เปลี่ยนแปลงอ่ะผมก็ค่อนข้างรู้ว่ามันแย่อะไรเงี้ยก็พูดกับเขาเสมอว่าขอโทษที่แบบที่แย่ที่ไม่ดีถึงให้ต้องมีการแบบเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคน กันเอาจริงแล้วก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับผมตามชื่อคลิปที่ได้เขียนไปนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงกับคนใหม่นะครับพอปีใหม่ก็เรื่องแย่ๆก็เข้ามาเลยนะครับผมคือง่ายผมเปลี่ยนแฟนนะทุกคนผมขอโทษที่ทำให้ FC ของพี่สีน้ำกับพี่ไมค์แบบว่าผิดหวังอะไรเงี้ยคือผมแย่แล้ววันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงคนใหม่เลยไม่อยากจะโกหกอะว่าแบบพอเลิกไปแล้วแล้วก็ทำตัวโสดๆไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยคือมันจบคนเก่าไปแล้วผมก็อยากจะเริ่มต้นกับคนใหม่โดยการที่อยากจะพูดให้ทุกคนรู้เลยว่าคนใหม่คือใครก็บอกไว้นะครับผมก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าผมขอโทษนะครับที่ทำให้อะไรหลายๆอย่างมันแย่แล้วก็อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีไปไหนนะครับผมอยากจะให้ทุกคนอยู่เพื่อให้รู้ว่าคนใหม่ของผมคือใครแล้วก็หน้าตาเป็นยังไงชื่ออะไรอะไรเงี้ยโอเคนะผมจะเปิดตัวเลย เธอ เข้ามา คนดูอยากรู้แล้วเข้ามา ไม่ต้องกลัวหรอกเขารับได้เข้ามาเลยเขาเนี่ยเขาอยากดูแล้วคือไม่เป็นไรเราก็เปิดเผยเราอย่างน้อยก็ไม่ต้องโกหกคนดูไง เข้ามาเลยไม่เคยออกกล้องเลยผมไปรับแป๊บมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา นั่งลงนั่งลง ไอ้ยา อุ้ยอะไรครับผมขอต้อนรับน้องไมค์สไมลี่สมานาหมอไมค์ ครับผมทุกคนโดนหลอกนะ
ไม่ได้หลอ
ไม่ได้หลอกเฮ้ยเราพูดเรื่องจริงไม่ที่บอกว่าไม่ได้หลอกเรื่องจริงเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังกันไหนเธออธิบายซิว่าการที่เปลี่ยนแฟนคืออะไรคนนี้เป็นคนคิดคอนเทนต์ของคลิปนี้นะครับผมทุกคนด่าผมไม่ได้นะฮะใครด่าผมผมต่อยหน้าแตกแล้วอธิบายไปซิว่าทำไมต้องตั้งชื่อว่าเปลี่ยนแฟนใหม่
ก ก็ไม่ได้อยู่ในสถานะแฟนแล้วป่ะ
อ้าว ไม่เราเลิกกันเหรอ
ไม่ใช่ก็เราพัฒนาความสำคัญมากขึ้นจากแฟนไปเป็นอย่างอื่นแล้ว ไม่ใช่แฟนแล้ว
เจ็บคอใครที่ติดตาม Facebook ผมหรือว่า Facebook ใหม่หรือ IG ผม IG มาอย่างเงี้ยจะรู้ว่าผมกับมายไม่ใช่แฟนกันกับผมทุกคนไม่ใช่แฟนแต่ว่าเราเริ่มทำการพัฒนาความสัมพันธ์นี้สู่การเริ่มต้นชีวิตแบบ Family แบบว่า Family นะครับผมเรากำลังจะสร้างครอบครัวใหม่ด้วยกันแล้วนะครับผมไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วคุณตบมือผมหน่อยให้ตบมือให้ทุกคนหน่อยอะไรวะเนี่ย สองหนึ่งผมต้องกล่าวขอบคุณทุกคนที่แบบว่าอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่อยู่เคียงคู่เรามาโดยตลอดตั้งแต่รายการเลยแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ที่แบบคอยเชียร์คอยสนับสนุนอะไรเงี้ยวันนี้ก็เป็นวันนั้นแล้วนะวันนี้ก็เป็นวันนั้นที่ทุกคนคิดว่าอยากให้พี่สีนากับพี่ไมค์แต่งงานกันจังเลยอะไรเงี้ยคือวันนี้ก็นะครับอยากจะพูดอย่างเต็มปากเต็มคำว่ามันก็เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าผม
ก็ อืม อืม ใช่
รู้สึก ไม่พูดละ
ตื้นตัน
ผมไม่พูดละจะไมค์พูดต่อเลย
รู้สึกตื้นตันใจดีใจเนาะก่อนนี้ก็มีอะไรเสียงแบบอยากให้แต่งงานแล้วอยากให้มั่นเหมือนพี่มุนีกับออฟตอนแรกก็ไม่คิดหรอกว่าเราจะเดินทางมากันถึงจุดนี้กลายเป็นว่าทุกๆอย่างลงตัวทุกอย่างก็มีความเอ้ยเธอพร้อมยังเราพร้อมยังสีนาก็พร้อมมากๆแล้ว
ใช่
<laughs>
คลิปนี้ก็คือจะมาเซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับผมแล้วก็อธิบายเรื่องงานแต่งของเราว่าเป็นยังไงเอารูปมาฝากเอาวิดีโอมาฝากคร่าวๆครับผมงานเราก็จัดไม่ได้ใหญ่โตมากเพราะอยู่ในช่วงแรก
โควิด
โควิดนะครับผมก็จริงๆแล้วเซ็ตทุกอย่างไว้ก่อนโควิดจะมาที่จะมาล่าสุดนี้นะครับผมโชคดีที่ว่าณช่วงตอนนั้นที่เราจัดไปเนี่ยยังไม่หนักขนาดนี้ครับผมยังเป็น
อืมใช่ ใช่ตอนนี้หนักมาก
ดีแล้วที่เราจัดไปก่อนนะผมไปจัดงานง่ายๆสบายๆถ้า
ก็คือตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทย
ทำธรรมเนียมไทยก็เลยจัดที่โรงพยาบาลสงฆ์นะครับผมมีพี่ป้าน้าอามีปู่ย่าตายายของแต่ละคนเข้ามานะก็มีแบบถ่ายรูปกันน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยทุกคนก็จะ
ก็มาร่วมแสดงความยินดีกัน
ใช่เนี่ยทุกคนเห็นรูปไหมครับผมแต่ละคนนี่เป็นไงหน้าตาสดใสโอ้โหเจ้าบ่าวหล่อจังเลยใส่เสื้อแดงแบบว่าโอ้โหหล่อจัดจัดหลัดจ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 ัดฝั่งผมนะครับผมที่มาจากอยุธยาเลยทีเดียวเชียวรูปของเพื่อนๆมานะเพื่อนๆผมแก๊งผมอะไรเงี้ยคือทุกคนน่ารักมากที่แบบว่ามางานเรานะครับพอเสร็จงานช่วงเช้าอะไรแล้วเนี่ยเราก็ทำการไปกินเลี้ยงบนเรือนะครับผมกินเลี้ยงบนเรือตอนเย็นที่อยุธยานะครับผมสนุกมากคือบรรยากาศก็แบบน่ารักน่ารักแบบบรรยากาศแบบอบอุ่นอะอบอุ่นมีเฉพาะครอบครัวเรามีเฉพาะครอบครัวไม้เพื่อนๆกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยอะไรเงี้ยญาติๆโตกันมาตั้งแต่เด็กๆก็แบบมาเจอกันได้มารู้จักมาได้มาไหว้พ่อแม่มาอะไรเงี้ยคือแบบรู้สึกว่างานนั้นเป็นวันที่เอาพูดตรงๆที่ถึงแม้จะดูแบบไม่ได้ใหญ่โตมากแต่เรารู้สึกว่าเราอบอุ่นกับงานนี้นะครับก็ทุกคนได้เห็นภาพไปแล้วโชคดีที่เราได้เจอกันในสถานที่ที่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันพิเศษหลายๆคนอาจจะมองว่ามันไร้สาระแต่ผมรู้สึกว่ามันพิเศษแล้วก็อยู่คบกับเขามาถึงทุกวันนี้ผมก็รู้สึกว่าเป็นปลื้มนะเป็นปลื้ม
อืม เป็นปลื้ม
<laughs> รู้สึกดีนะคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ respect พวกเราโดยตลอดนะครับผมขอบคุณมายด้วยที่อยู่กับผมมาจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณตัวเองด้วยที่รักเดียวใจเดียว
ก็ขอบคุณทุกคนละกันเนาะที่แบบเป็นกำลังใจให้เราทุกคนถึงตรงนี้แล้วก็ต้องขอบคุณสีน้ำขอบคุณตัวเองที่แบบประคับประคองคู่กันมาถึงจนทุกวันนี้กลายเป็นเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกันแล้วเนาะ
ใช่ใช่ครับ โอ้ยลำบากกันมาเยอะทีมตกเรือมาบ่อยนะคนนี้หมายถึงเขาติดทีมผมเลย <laughs> นะผมก็โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้อยากจะมาเซอร์ไพรส์ทุกคนว่าเราสองคนไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วนะครับผมเราพัฒนาความสัมพันธ์เป็นคู่ชีวิตที่จะเติบโตเรียนรู้กันได้มากกว่าคำว่าแฟนอีกซ้ำคือต้องใช้เวลาใช้ใจยันแก่ยันเฒ่าเลยบอกทุกคนนะครับมาอัปเดตชีวิตมาเล่าเรื่องราวให้ฟังกันนะครับผม
อีกนานเลยแหละ มาบอกเล่าบอกต่อข่าวดีกัน
ถ้าใครที่ดูถึงตรงนี้ผมอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆนะว่าคือช่องเราก็เป็นช่องเล็กๆที่จะค่อยๆเติบโตไปพร้อมกับทุกคนอย่างน้อยๆผมไม่สนใจว่าผมจะดังหรือไม่ดังหรือจะมีคนดูมากน้อยขนาดไหนแต่ผมรู้สึกว่าการที่คุณดูถึงตรงนี้เมื่อไหร่นั่นคือคุณติดตามพวกผมแล้วจริงๆหรือเป็นคนที่สนับสนุนช่องผมมากๆแล้วจริงๆถึงได้ดูถึงตรงนี้นะครับขอบคุณมากๆผมไม่สนใจคนที่ไม่ได้ดูช่องเราแต่ผมจะสนใจพวกคุณที่อยู่ตรงนี้มากกว่านะครับผมพูดเลยจริงๆโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากันว่าจะเป็นคลิปอะไรที่คุณกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe เอาไว้ครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรเข้าไปติดตามทั้ง Facebook ทั้ง IG ผมแล้วก็ไมค์ด้วยนะครับขึ้นตรงนี้เลยนี่ขึ้นข้างๆตรงนี้เลยขึ้นไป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 ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม
บาย
ร้อนจังเลยอ่ะ
ร้อนสิ